คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
หอมกหัวเอาไปฝักป้าป้าไปหน้าเลยจอยหน้าหัวเอ้ยเฮ้ยครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับนายสเกเตอร์เหมือนเดิมน่าจะคนดีไปเจอกันเลยดีกว่านะครับเราอยู่ในค่ายของเซ็กซี่บาคาร่าเพื่อนครับเขาไพ่แบบนี้ยังไงก็ต้องใส่ไปที่ player ก่อนนะมั่นใจแล้วครับผมขอ all in ไปที่ player เลยแล้วกันนะจ๊ะวัยรุ่นขอใส่ไปเลยครับ ใส่ให้สุด ใส่ให้สุดๆครับ มาดิ ขึ้นมา2เม็ดแน่นอนบีโค้งยังไงมึงหน้าแปดกูป๊อกแปดไปแล้วเลี้ยปล่อยมานิ่มๆเลยเว้ยโอเค มาครับผม โอเคครับ ถ้าขึ้นน้ำเงิน3ตัด3โอเค ขอไปที่ player แล้วกันมานี้ครับ ไปที่ player น่าจะมีอีกเม็ดนะ ขอติดปลายนวมไปหน่อย เพื่อนครับ แล้วใครที่สนใจอยู่ตอนนี้นะครับ เว็บที่นาเล่นอยู่บอกเลยว่าไม่มีการบิดการโกงใดๆทั้งสิ้นนะ ใครที่เคยโดนบิดโดนโกงมาลองมาเล่นที่เดียวกับนาได้นะครับ ต้อง Lucky 168 TH เท่านั้นนะจ๊ะนะการจริงหนึ่งเสียงว่าชัวร์นะครับ เพราะว่าเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนั่นเองครับมารุนไปกันต่อสิยังไงครับเนี่ยกู2แต้มมึงก็2เหมือนกันต่างคนต่าง2เสมอกัน1-1เรียบร้อยอ๋อเสมอเฉยโอ้โหเสมอจริงด้วยว่ากูไม่ได้ลงเว้ย ถ้าแหม่เสมอ แม่งไม่ลงเฉยเลยเพื่อนครับโอเคเมื่อกี้มันเสมอไปนะครับผมเราเล่นเสมอไม่ตัดก็ต้องไปที่ player อีกหนึ่งรอบนะครับย้ำไปขวัญใจตัวเดิมวัยรุ่น และอีกอย่างนะครับที่น้าจะบอกนะครับผมคลิปของน้าต้องเป็นโลโก้นะแอสสเกเตอร์เท่านั้นนะเพื่อนครับถ้าโลโก้อื่นมันไม่ใช่ของน้านะจ๊ะสังเกตโลโก้น้านะเพื่อน เราโว้ยเอาระวะยังไงตัวเธอลำบากจังเลยเปิดมาดิมานี่ขอไปว่าเต็มคอเต็มเหนียวเลยเพื่อนไปปองเก้าวอโอ้โห หวานกรุบดีไหมงามสมงามเทวะ ว่างามแต่เลยสูบวกมาดิครับผมเท่าไหร่แต่วะเนี่ยขึ้นหมื่นหมื่นแตกเรียบร้อยครับตอนนี้กำไรมาที่ประมาณ 7,000 นะเพื่อนครับสวยหรูเลยกูบอกตรง โอ้โหมาแบบเต็มคาราเบลว่ะเพื่อนก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันให้นาด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมก็ bye bye ป่องป่อง เจ๊